ถึงแล้วนะคะ ถึงแล้วนะคะ หลานนะคะ ใส่ผู้โดยสารภายในมานำกัน
ทำไหมลูก
ใส่ ยายพาเพิ่นมาหาบหลานเพิ่น
เออมาหาหลานต้องมาที่เขานะอาบน้ำ
เพิ่งนึกได้บ่ลืมสวัสดีบ่
ข้าจะโบกรถ
<laughs> เดี๋ยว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 อันนี้คือพี่สาวน้องจีนนะคะ พี่สาวน้องจีน เบิ่งยาพาโป้กำลังสิไปอาบน้ำ
ร้องความที่อาบน้ำ
บางบีบแก้เอาแม่ขนมก็จะมาส่งรถ
อยู่ไหน
สวัสดีค่ะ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 ใช่ล่ะ
หน้าไว้บักกะตูนที่มาลงอ่ะแหลบกวาดเดิน
นี่เออจอดนะก็ได้บิดให้เรา ตาเอ สวัสดีครับ
ทำไมครับก่อนครับ
สวัสดีครับ เขิน สวัสดีครับ เอ้ยจีนเด้ เอ้ยจีนเด้ ฮะ
คันนึงคุณตะหวัง
เพิ่นเขินเพิ่นเขินเหรียญนะคะ อันนี้คือเหรียญนะคะ คือเบิ่งคักแน่แท้ ไปวัดดีไปไงเนี่ยเร็ว
ไปเรียทั่ว
สวัสดีครับ
เบะมาเอาแม่
น่ะ
มาครับก่อน
เพิ่นจะ เล่นโทรศัพท์ก็เป็นแล้วบ่ว่า เออเป็นบ่าวแล้วบาดใช้ขนมกิน
เรียกกันเนี่ย
ก็ เป็นบ่าวแล้ว น่ะ
เออใครดู
เฮ็ดก็เป็นบ่าว
เออเขา
คุณน่ะเพิ่นเอาให้แม่ใหญ่เพิ่นเบิ่ง
สิไปอาบน้ำ
ไปอาบน้ำไปอาบน้ำยาย
เลยแม่
โอ้รถเหี่ยงเนาะนั่นการ์ตูนเบิ่งรถยังมาละการ์ตูนตูนตูนดูรถดูรถดูรถ โอ้ ไปแล้ว
แมคโคร
ดูปู่ของ มานั่งคุยกับเหลนนะคะ นี่เหลนนะคะนี่ ลูกของหลานสาวก็คือเหลน โอ้มันสิบ่ขาดเอาเจ้าบ่ บ่ขาดบ่
เฮ้ยเรื่องนี้ขาดมันเจ็บ
อีหยังคือส่งฮ้อนเดี๋ยวบัดนี้
ฮ้อนเลย
ไปอาบน้ำเดี๋ยวบัดนี้
กูบ่นอนเลยฮ้อน
โอ้ จักหน่อยไอ้จีนก็ฮอด ตาหับจีนก่อน
ตูน ดู
คือใส่อารมณ์แท้เพิ่นเบิ่งอันนี้เนาะ
ดูกล้อง ดูกล้องเลย
เอา
ตามยุคตามสมัย ตามยุคตามสมัย
คือหมุนติดฟิว
จักหน่อยจีนก็ฮอดโพะถ้าหับหลานก่อนจะไปอาบน้ำ
คนตาละ ของเราเราจะอะไรเป็นอะไร
นั่นตามมาแล้ว ตรงเลยจ้าตรงเลยน้องจีนมาถึงแล้วนะคะน้องจีนมาถึงแล้วนะคะ ปูพองไปใส่ปูพอง ตรงนั้นก็ได้พี่อ้วน ปาด
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปรถยังไม่จอด
พ่อใหญ่พองนอนอึงลืงอยู่หุ่นลูกแม่
รถจอดก่อนสิ นั่นเห็นไหม รถจอดก่อน
คันที่สองนะคะมาจากชลบุรีนะคะ เบิงเบิงข้างหน้ามีบ่พากันอัน อยู่เบิงมาอยู่ข้างหลัง ผู้ใดนี่ สวัสดีค่ะเร็วๆสวัสดีค่ะสิแหละ สวัสดีครับ
เออหวัดดีแม่ด้วยสิลูก
มีแต่เหลนหลานอันนี้หลานผู้ใดนี่ สวัสดีค่ะยัง ปอดดากเป็นดากบะเนี่ยจีน ระวังรถดิล่ะ
ที่ฮัลโหล
สวัสดีค่ะเจ๊สวัสดีค่ะพี่ใหญ่พี่ใหญ่นะคะพี่คนโตนะคะ พี่เขยพ่อน้องจีน
เพราะ เอ้าเขาฟังได้เหรอเพราะมาเนี่ย
พ่อวัดดีก็อยู่ พี่อ้วนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ว้าวว้าวดี
ไม่เห็นหน้าวะไม่เห็นหน้ามึงก่อน
บอกว่าไว้ละเพื่อนอยู่โรงเรียน ไปเลยแต่มาหมด
จังใดคือไปนั่งข้างหลัง โอ้ยมาเฟือกันแล้วสวัสดีโพละบ่ ฮะสวัสดีโพละบ่
ใครอ่ะ รถกระบะละแม่
บ้านน้องปาง
บุ้ยหน้าบ้านเมืองยางโยจีนสวัสดีค่ะ FC ได้แล้วสวัสดีค่ะ
หน้าแม่
เมารถ
เป็นยังขึ้นนางหลัง
เมารถ
นั่งข้างหน้าบ่ได้เมารถ
อ้วกแล้วทีหนึ่ง
อีหยังนี่เท่าท่าโลกบนนี่คือมีน้ำอยู่ในคอนี่เท่าท่าโลก
ฟัง เจ็บแต่
สวัสดีเบะระบอเมื่อกี้นี่สวัสดีแล้ว บรรยากาศพูดอะซื้อเนื้อมาลาบ พูดอะ เสื้อเหลืองนั่นเลนเด้อค่ะอันนี้ก็เลนเด้อค่ะเด้อ โพปูบอนนอนให้แล้ว
เอาวันนี้แม่ลงเทแม่
โอ้ยเบิ่งเอาค่ะบรรยากาศ
หน่อยนะหน่อย
อ๋อ เบิ่งเบิ่งปูพองปูบอนนอนถ่าแล้วเด้อนี่เด้อ ปูบอนนอนถ่าแล้วถ่าลูกหลานเหรียญจีนนั่งอยู่คักบ่โซฟา คักอยู่บ่ คักอยู่บ่
ถ่ายช้าแต่ไม่ถ่ายโทรศัพท์
เมื่อยบ่จิบล่ะ
เมื่อย
พากันนั่งล่ะ
ไม่ลุกไปไหนเลยเซเว่นก่อนลุกไป
ผมยาวถึงขี้ได้แล้วบ่เดียว
อุ้ยสวยจัง
มัดในล่ะผมนะเอ้ยน้องจีนดูน้องจีน น้องจีนเปลี่ยนไปนะคะ ตอนนี้อ้วนมาก
โอ้ยนี่สุดเป็นหัว
คืออ้วนแท้ ฮะ
ไม่รู้กินเยอะ
กินเยอะ ปาดเน็บในอีกต่างหากบ่ธรรมดาพุ่นน่ะ
โอ้
เฟือโซฟาไม่ระบาดเนี่ยบรรยากาศนะคะย่าพาก็ไม่สนใจอะไรนะคะย่าพาก็ทอเสื่อต่อนะคะ เดี๋ยวเพชรน้องกินก่อน เทน้องกินก่อนเทน้องกินก่อน
มา
เสร็จที่กินแรกได้
เป็น ดูเธอคมเพิ่นเอามาไว้แต่ข้าวเกี่ยวเขาเพิ่น
มัดเลยนะแม่ผมนั่นยังงาม
มัดผมเนี่ยล่ะ
เออหันหลังหันหลังมากินนั่นแต่นะแม่เหย
เหนียวมัน
สามล้อผู้อยู่พุ่นเอาไว้
โอ้ยผมภาษาเหย
สามล้อผู้เอาไปไว้จอด หน้าเงิน
ปะเฮ็ดน้องกิน
สวัสดีก่อนการ์ตูนสวัสดี
โอ้ยไอ้ยาใครวะ โอ้ย รูปรอเนี่ยโอ้ย
ลุงเสือ
แบ่งเงินกันค่ะ
ถอดแมสให้ดูหน่อย FC อยากเห็นหน้าพี่สาวคนโตลุงพล
เหมือนกันนะ
สวัสดีค่ะ
แม่กับลูกสวัสดีค่ะ
พี่สาวคนโตนะคะ อันนี้พี่สาวน้องจีนนะคะนี่อ้วนๆเหมือนกัน
สวัสดีค่ะ
เออ คนซอยเหรอเด้อล่ะโลแรก
เพิ่นเด้
ซีมาเฮ็ดต่อ
ไปซื้อ
เจ้าซื้อมักพริกป่นมาอยู่บ่เราซื้อพริกป่นมาอยู่
ของมา
ฮะ
ไปพาซื้อของ
เจ๊ใหญ่มาถึงก็ทำกับข้าวเลยนะคะ ซอยแสนะคะอยู่หุ่นบ่ได้กินบ่อยู่หุ่น
กิน
ฮะ
กิน
กินอยู่ แต่ว่าบ่แซ่บคือเนื้อบ้านเฮา
มันคืองานบ้านเฮา กินบ่เบื่อเด้
2 โลนะคะ
กินบ่เบื่อแต่ลาบเนื้อแต่ไหลซี่ช่วยซี่จุก่อน
ซอยจุพร้อม
มันสิจุอยู่บ่นี่ประมาณ
จุเพิ่นเว้าอยู่ว่าอยากจุ
เอ้ยใส่เพื่อให้มันกิน
ผลผู้พองจักพากันเฮ็ดหยังกะหลานเคยขังกบ
เออฟังครบฟัง
ขังกบขังเขียด ซื้อฮอดกบมาจากหุ่นไสยเอ้ยไสเกาะชลบุรี คืดเบิ่งเอา
จ้า
อันซื้อมาจากชลบุรีเด้อค่ะกบเด้อ
นี่ราคาที่สำคัญ
มาอยู่หลายมื้อซื้อมาตุนพร้อมแนวกิน
เคยขังอยู่แต่ว่าบ่ตายดอก
บ่ตายบ่ตาย
มันบ่ตายดอกเพราะโอ่งตั้งใหญ่อยู่
กินน้ำมัน บ่ตายง่าย
มันพากันขังกบเด้อค่ะ กับหลานเคยเพิ่น
ตายก็ย่างกินตัวซื้อมากินเนาะบ่ได้ซื้อก็ขาย
เหลือ
โลละ100
ซื้อมาโลละ100บ่กบ
ซื้อโล อ้วนมันก็ซื้อมาโล
ซื้อมาโลละ50ขายโลละ100
อยู่พี่บ่แม่น
หาค่าน้ำมันรถบ่
นี่ 120 เลย
บ้านเฮามัน
บ่มีเลย 120
บ่มีโพบ่มีแล้ว
บ่มีบ่ของเขา ถ้าถามอีแม่รู้จักราคา
120
แพงทางบ้านเฮาน่ะแพง
ขายร้อยเลย
แม่นแม่น
ก็เป็นห้าง
ลุงเสือมาแอบอยู่ตรงนี้นะคะลุงเสือนะคะ บรรยากาศกำลังน้องยัวยัว
กำลังโอ้
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องปู่ผ่องย่าพา family ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
เอากูสั่งสองอย่างเครื่องร่วงวันนี้